การสังเกตวัวท้องครับท่านผู้ชม ตัวนี้คือวัวที่ท้องแก่มากแล้วนะครับ ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับเขาจะลงแล้วนะครับ ก้นลงท้ายหักไปอย่างนั้นนะครับ เหมือนกับเปรียบเสมือนอุ้งเชิงกรานนะครับท่านผู้ชม ถ้าวัวที่ใกล้จะคลอดประมาณสัก 1 อาทิตย์นะครับ ลงนมเขาก็จะลงครับท่านผู้ชม ท้ายเขาก็จะหักนะครับ นมก็จะตึงๆ อันนี้เป็นการสังเกตวัวในเบื้องต้นนะครับ เห็นไหมครับ นมตึงแล้วนะครับ นมชี้เลยนะครับ อันนี้คือวัวที่ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วนะครับ ใกล้จะคลอดเต็มแก่แล้ว เป็นวัวที่เราซื้อมาโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรไว้ผสมเมื่อไหร่นะครับกำหนดคลอดเราก็เลยไม่รู้ แต่เราก็มีวิธีการสังเกตนะครับ ว่านมเขาก็จะลงนะครับ นมก็จะชี้ตั้ง แล้วก็ตรงบริเวณอุ้งเชิงกรานหรือบริเวณหางเขาก็จะ